สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป ไลน์ นะครับบนมือถือผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปิดไม่ให้คนอื่นนะครับเพิ่มเราเป็นเพื่อนอัตโนมัตินะครับผมวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป ไลน์ ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เมนูหน้าหลักนะครับที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ให้เรากดลงไปได้เลย และในหน้านี้นะครับให้กดไปที่ปุ่มฟันเฟืองครับผมที่อยู่มุมขวามือด้านบนชึบ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับหาเมนูที่ชื่อว่าเพื่อนนะครับนี่ที่เป็นไอคอนรูปคนซ้อนกันสองคนตรงนี้นะครับผม อ่ะของเพื่อนๆเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับสองเมนูแรกตรงนี้นะครับทางด้านหลังของเพื่อนๆเนี่ยจะติ๊กถูกอยู่แบบนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยกดออกไปครับแบบนี้ อ่าให้เป็นช่องโล่งๆแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ และเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็กดแบ็กกลับไปใช้ไลน์ได้ตามปกติเลย จากนั้นนะครับเมื่อเวลาคนอื่นเนี่ยเพิ่มเราเป็นเพื่อนเข้ามานะครับถ้าเกิดเราไม่ไปกดอนุมัติหรือว่ากดยืนยันนะครับว่าจะรับคนนี้เป็นเพื่อน เขาก็จะยังไม่เป็นเพื่อนกับเรานั่นเองโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ